โอ้ของหล่นของหล่นแป๊บนึงแป๊บนึง เอาละครับครับสวัสดีคนนะครับที่มารับชมมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Paranormal Territory เนาะอ่านยากตรงว่า ที่เกมนี้นะครับค้นหาเพื่อนฟิล์มโลกนะครับ เพื่อมา แบบเล่นเลยอ่ะ หาทั้ง YouTube หาทั้งอะไรดูไปดูมาแม่งเกมนี้เหมาะสมสุดละน่าเล่นเลย แล้วกดเข้ามาเลยอ่ะก่อนอื่นเข้ามาดู option ก่อน อันนี้กราฟิกใช่ไหม เอา high ดีกว่าครับ ภาษาก็อังกฤษอย่าไปเอารัสเซียไอโพเรชิเบชิชีเนี่ยนะเริ่มเกมไปเลย โอ้มา ที่เกมคายเดอะฟตายเชดว้ายอินเดียนอ่าน เรื่องเกมมาผม มันเป็นเกมแนว horror นะครับทุกคนนะ ดูให้จบนะครับ ถ้าเกิดใครแบบ ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นต่ออีกก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะ เพราะว่าคลิปเดียวอาจจะเล่นไม่จบเพราะกูขี้เกียจเล่นด้วยเพราะไม่มีเวลาว่างทำตอนนี้คนก็น่าจะรู้ว่าปิดเทอมกันแล้วนี่นาทำไมถึงไม่มีเวลาว่างทำ ก็เพราะว่าขี้เกียจไงทุกคน เริ่มมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ หันหน้าขึ้นไป เดินไปเดินไป อะไรของมันวะเนี่ยตัวอักษรที่อะไรอยู่ข้างบน จะอ่านออกไหมเนี่ยวันเนี้ย ไอ้แจ็ค โอเคเหมือน objective น่าจะบอกแบบ ให้เราตามหาพันยาและมองไปรอบๆห้องนะครับทุกคน กดกดกดตรงนี้ไม่มีอะไร หันหน้าขึ้นหันหน้าลงได้อยู่เนาะแต่หันหน้ายากมากเลย เฮ้ยข้างนอกมันเสียงดังจังวะ ช่วยเงียบแล้วดีดีดี มองไม่รู้ว่าต่างก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยในบ้านจริงเลยเนี่ย ดูได้ไม่ค่อยดีเลย เรา ดูตรงนี้ก่อนดีกว่า วันนี้มึงตายโอเคครับ ตรงนี้ห้องนี้มีเลือดหยุดด้วยอ่ะ โอ้ทำไมไม่เหี้ยอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะ มืดตื้อ นี่ไอ้แก่คนหนึ่งนะครับ อุ๊ยทำไมหน้าตามดูแบบเหมือนฆาตกรจังวะ เฮ้ยมันดูอ้วนๆตุ้งๆไอ้ตุ้ยตุยนุยแน่นอนเลยน่ากลัวจังเลยอ่ะ ไป ห้องนี้ล่ะ ฮึบฮึบไม่มีอะไรเข้าไปแอบได้ด้วยนะ แอบ มีใครอยู่ไหมเอ่ยโอเคไอ้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ออก เฮ้ยมันก็ต้อง เอ้ยไม่แห่เลยเด้อ เกมผีจริงปะเนี่ย อลิสอะไรของมันไม่รู้นะ ประตูเปิดเองอัตโน ตรงมาติดตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างใน ไปดูห้องตรงนี้ก่อน ห้องนี้ดูมีหัวใจเด็กเปรตด้วยอ้าว ไม่กลัวอัตโนมัติอีก เฮ้ย เฮ้ย บ้าเลยวะเนี่ย เห็นแล้วนี่กูปวดหัวเลย เราไม่เข้าดีกว่านะ ห้องซักฟอกดีกว่า คนเข้าไม่ได้ เอ้ยไอเด็กเวนตกลงไปคอหักตายเด้อโอ้ น่ากลัวตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็นน่ากลัวด้วย เข้าห้องแมวดีกว่าเข้าดูโอ้ สวัสดี ไปไหนของมันเนี่ยขอดูแล็ปท็อปนิดนึงบ้านน่าจะรวยน่าดู ไปก่อนเลยเด็กเวน ขอสำรวจห้องมึงก่อน ห้องใครไม่รู้ห้องพี่ชายมึงอะฮะ ไม่มีเชื่ออะไรเลย ก่อนจะออกมาจากตรงนั้นได้ไอ้ผีเวนไปไหนแล้ว ไอ้ผีน้อยอ๋อไปอยู่ตรงนี้เองเหรอ เปิดดู ห้องนี้ดูแบบไม่น่าเข้าเลยอะออกดีกว่า ห้องนี้ดูโอ้สวัสดีเด็กเวนเป็นใครอะ เอ้า อะไรวะเนี่ย เห็นแล้วนี่ปวดหัวเลยเวน คนนี้ดูดิห้องน้ำก็ดูสวยงามดีนะ เด็กเอ้ยเอาอยู่ตรงนี้เองเหรอโอ้ เฟกนี่แสบตาเหลือเกินหัดรุ่นหน่อยไม่ได้เลยโอ้ เกมนี้มันเกมผีเลยวะเนี่ยเปิดเสียงมะเนี่ย เปิดปกตินะคน เอ้ยเปิดเสียงมะเนี่ยเอ้ย คนดู หันปิดประตูขังคนอื่นไม่รู้เรื่อง เล่นอะไรไม่เล่นโอ้ดุกเวนนะ ห้องตรงนี้ดูไม่ยังไม่ได้เข้าเลยนะ เมื่อกี้นะ เอ้ย สวัสดีจ้าอยู่ไหมครับเนี่ยปิดประตูขังตัวเองแป๊บเปิดประตูขังตัวเอง งงว่าแบบเกมนี้มันยังไงวะเนี่ย ผมไปดูข้างล่างหน่อยข้างบนสำรวจค่อนข้างเยอะแล้วอ๋อห้องนี้นะห้องนี้ยังไม่เข้าเอาเข้าไม่ได้นี่นะ ห้องนี้ก็ไว้แอบแน่นอน100%น่าเบื่อจังเลยวะเกมนี้มันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เต้นดึงดองดึงดองยังกับเป็นคนที่ เอ้ยไม่รู้เรื่อง เอ้ยไม่ได้ พี่เจออยู่ได้ วันนี้มึงตายมึงเป็นไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เปิดแด ถ้าเปิดไม่ได้เฟี้ยวเลยหา อะไรเนี่ย เจอจำห้องประตูบ้านลืมผมห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยนะคุณ เราเข้าไปหน่อยแล้วกันนะ ไม่น่าเข้าเลยกู เดี๋ยวได้บ้าอะไรไม่รู้โอ้ย มีแต่ผีอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะเออไม่เห็นมีให้อะไรเลยนี่มันเกมอะไรวะเนี่ยเออมีเสียงที่ปูชายฟันเว้ยเหวอ เฮ้ยประตูนี้ลืมเข้าเลยเออห้องน้ำ ไม่เห็นมีให้อะไรเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยดูก็แบบไม่เห็นมีอะไรเลย อย่ามาเข้าแล้วกันนะเข้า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  ฮัมฮัมโอ้ อะไรวะเนี่ยทำไมอยู่บ้านก็มืด เฮ้ย เฮ้ย ไหนๆก็แล้วเถอะครับทุกคนเนาะคลิปนี้ก็มาเล่นให้แฟนๆนะครับถ้าเกิดอยากดูต่อก็ช่วยกันกดไลค์ให้ครบ5ไลค์ก็ดีนะครับทุกคนแล้วถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน นะครับขอร้องนะกดติดตามด้วย และกด